ต้นกล้วยกว่า 200 ต้น ที่ปลูกไว้ในพื้นที่โคกหนองนาบนพื้นที่ 3 ไร่ ของนายอภิเชษฐ์มาลาศรีเกษตรกรบ้านโนนสะอาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นกำลังออกผลผลิตใกล้เก็บเกี่ยวและกว่าครึ่ง หลังจากใช้เวลาปลูกได้เพียง 1 ปี นายอภิเชษฐ์เล่าให้ฟังว่าจากเมื่อก่อนทำนาปลูกข้าวเพียงอย่างเดียว และเคยใช้สารเคมีหลังฤดูเก็บเกี่ยว ก็จะปล่อยพื้นที่ว่างทำให้ดินมีสภาพเสื่อมโทรมจึงได้ลองหันมาทำเกษตรอินทรีย์ปลูกพืชผสมผสานหลากหลายชนิด ทั้งพืชอายุสั้นไม้ยืนต้น ต่อมาได้เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดลของกรมการพัฒนาชุมชน โดยแบ่งเนื้อที่ 3 ไร่ใช้ประโยชน์เต็มพื้นที่ ทั้งหนองน้ำที่สามารถกักเก็บน้ำได้เต็มความจุ และคลองไส้ไก่ที่ทำหน้าที่ส่งและกระจายน้ำสร้างความชุ่มชื้นในพื้นที่แปลง ทั้งเลี้ยงปลาทำนา ปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้น พืชอายุสั้นหมุนเวียนตามคันนา ตามหลักการคันนาทองคำ โดยเฉพาะพืชผักสวนครัวที่ปลูกไว้เริ่มออกดอกออกผล สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิต ลดรายจ่ายในครัวเรือน และสร้างรายได้ให้แก่ตนเอง ที่สำคัญยังแบ่งปันผลผลิตให้กับคนในชุมชนอีกด้วย
ยังขาดอยู่อย่างหนองนาครับ อ๋อเมื่อก่อนนี้นะครับ เมื่อก่อนนี้เป็นที่นาทำนาปี มันไม่มีคลองไม่มีลำห้วยอะไร ผมก็เลยว่ามีความคิดใหม่ที่มาเข้าสู่โคกหนองนาปัจจุบันนี้ครับ เพราะว่า ในปัจจุบันนี้ว่าถ้าโคกหนองนาของเราถ้าทำไปในจุดนี้ ผมมาเห็นแล้วในสภาพในจิตใจของผมปัจจุบันเนี่ย ผมดีใจและผมอิ่มใจที่สุดว่าที่มาเห็นพืชทุกอย่าง ที่กินได้ทุกอย่างในที่โคกหนองนาเรานี่ครับ มันเป็นต้นแบบของ ที่ทุกคนอยากมีในตอนนี้เนาะครับเนาะ ปัจจุบันนี้เนาะกล้วย ปัจจุบันนี้ก็ปลูกนี้กล้วยนี้มันจะเป็นพืชที่ห่มดิน แล้วต้นไม้มะม่วง อย่างอื่นมะม่วงลำไยอะไร เราปลูกมานี้เราก็รอวันข้างหน้า เพราะว่าอายุของเขานี่มันจะนาน มันจะถึงจะ โตขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ4 ปี 5 ปีนี้ความอุดมสมบูรณ์ของเขาก็ กล้วยนี้คือห่มดินไว้ไม่ให้หน้าดินเขาแห้งจนเกินไป คือผมดีใจผมภูมิใจที่ว่าทางท่านนายอำเภอทาง พัฒนากรของอำเภอชุมแพที่ให้ความสนับสนุนผม
เช่นเดียวกับนายทองตานางมูลทาลีเขาสูง เกษตรกรบ้านขามป้อม ตำบลขัวเรียง อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ที่ได้น้อมนำศาสตร์พระราชา เกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาเป็นแนวทางในการบริหารจัดการพื้นที่แปลงเกษตรของตนเอง ทั้งทำนา เลี้ยงสัตว์ ปลูกพืชผักสวนครัว ไม้ผล และไม้ยืนต้นในพื้นที่ราว 30 ไร่ จนขึ้นชื่อว่าเป็นเกษตรกรต้นแบบ และเมื่อปีที่ผ่านมาได้เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดล ใช้พื้นที่ 1 ไร่ บริหารจัดการพื้นที่คือ พื้นที่โคกได้ทำการปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง หนองได้ทำการเลี้ยงปลาหลายชนิด และนาได้ทำการปลูกข้าวเหนียวพันธุ์กข6 โดยที่นี่ใช้การบริหารปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก ปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ โดยไม่ใช้สารเคมี และทำตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ ปัจจุบันโคกหนองนาของนายทองตานางมูลทา ถือเป็นแหล่งอาหารที่สามารถเลี้ยงชุมชนได้เป็นอย่างดีในยุคโควิด -19 พลิกวิกฤตเป็นโอกาสในการสร้างความมั่นคงด้านอาหารและครัวเรือน มีรายได้จากการขายพืชผักในโครงการทำให้มีรายได้อย่างต่อเนื่องในทุกวัน
โคกหนองนาเนี่ยก็คือ เป็นการต่อยอด ทุนเดิมที่เราเฮ็ดมาแต่ก่อนแล้วนะครับก็เพราะว่า ชีวิตจิตใจเนี่ยมันรักทั้งเกษตรนะครับบ่ว่าที่องค์กรหน่วยงานโครงการต่างๆเกี่ยวกับเกษตรนี่จะต้องร่วมโครงการทุกโครงการนะครับเพราะว่าเราเป็นเกษตรกร นะครับคือ สิ่งใดที่เรา สามารถปลูกได้ กินได้ แล้วก็นำไปขายได้นะครับ ทุกอย่างเราก็สามารถที่นำมาไว้ในสวนให้มัน บ่จะเป็นกระชายกระเจียว เกี่ยวกับไอ้พวกหน่อไม้ เกี่ยวกับพวกไอ้ ลำไย จั่งซี้ล่ะครับสิ่งที่เรา ได้อยู่ได้กิน
พื้นที่เรียนรู้ต้นแบบโคกหนองนาพช ระดับครัวเรือนทั้งสองแปลง ถือเป็นแบบอย่างให้กับชุมชนอื่นนำไปปรับใช้ โดยเฉพาะช่วงวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ในการสร้างทางรอด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในพื้นที่
เขาไข่
โดยมีกรมการพัฒนาชุมชน
ไว้ให้เราเนี่ย
กระทรวงมหาดไทย เป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล ก่อให้เกิดผลดีต่อประชาชน ให้สามารถพึ่งพาตนเอง สร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนอย่างยั่งยืน
การโคกหนองนาโมเดลเนี่ยเป็นตัวอย่างให้กับชาวบ้านนะคะในพื้นที่รอบๆด้วยความเห็นความสำคัญของการที่จะทำให้เกิดประโยชน์จากหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงน้อมนำหลักแนวคิดขององค์พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาใช้ในพื้นที่นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการที่มุ่งจะให้เกิด การเรียนรู้แล้วก็รวมถึงการที่จะพออยู่พอกินการที่จะได้ มีแบ่งปันให้กับคนรอบข้างแล้วก็ในส่วนตรงนี้คิดว่า จะเป็นตัวอย่างที่ดี
โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล เป็นการพัฒนาพื้นที่เรียนรู้ชุมชนต้นแบบโคกหนองนาโมเดล ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่นและชุมชน เป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนและชุมชน เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก ฟื้นฟูและพัฒนาท้องถิ่นของตนเอง ปัจจุบันจังหวัดขอนแก่นมีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการนี้แล้วจำนวน 1,145 คน